ดูกันเลย
ดูเลยดีกว่า ผมว่าดูแล้วทุกคนจะต้องตื่นเต้นแล้วก็หัวเราะออกมาแน่ๆครับ
ได้ครับ มันตื่นเต้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ เชิญชมครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแข่งขัน ROV 1 on 1 ในแมตช์ที่โคตรจะพิเศษระหว่าง ที Gamer สตรีมเมอร์โนหนึ่งผู้มีแฟนคลับเป็นร้อย แต่โดนแอนตี้เป็นล้าน
พี่ทีโนหนึ่งอะครับ โนหนึ่งไรก่อน skill play เข้าขั้นกากงี้นะ
อ้าวน้อง ถึง skill play พี่จะกากอะแต่ skill ปากพี่โคตรเทพนะเว้ย
พบกับโซโดยา MK12 เกมเมอร์ no name ที่เคยตบทีเกมเมอร์กระจุย จนพี่เขาต้องบากหน้ามาขอ rematch กันอีกรอบเลยนะครับ
6 ล้านบาท
แบบนี้ขี้ซุยก็ต้องลุยดิวะ
คุยให้สุดแล้วหยุดที่เป็นแชมป์เว้ย
แต่ทีมเราขาดไปหนึ่ง
ไม่รู้อ่ะ รู้แต่ว่างานเนี้ยต้องระดับตำนานเท่านั้นเว้ย
เราจะเอาใครมาเล่นน่ะ
กูว่ากูมีคนหนึ่งในใจว่ะ ฮัลโหลมาบอย อุ้ย พี่มีข้อเสนอสุดพิเศษระดับตำนานมาให้กับโซ่ ก่อนจะคุยกันนะ โซ่จะถอดหมวกหมีออกก่อนได้ปะ เอางี้ มาเข้าทีมคีซุยบราเธอร์พี่ ทีมเราไม่เคยเป็นสองรองใครนะเว้ย คนแรกไอ้แหลม ฉายาดาวหางมหาเวท ตำแหน่ง mage สายเวท damage แรงเกินต้าน คนต่อไปแพรว ฉายาแม่ทัพหญิง ตำแหน่ง carry ตัวทำ damage หลักที่ทีมขาดไม่ได้ คนนี้แจ็คฉายาหมาป่าเดียวดายตำแหน่ง offlane สายดันป้อมที่ศัตรูต้องระวัง ส่วนพี่ฉายาราชัน jungle ตำแหน่งป่าฟาร์มโหด ไม่ว่าศัตรูหน้าไหนก็ต้องหวั่นเกรง และนี่แหละคือสมาชิกระดับตำนานครีซุยบาเทอร์ เราเป็น support กับพี่ดิ ดึกแล้วเดี๋ยวพี่ไปส่ง
เจอกันพรุ่งนี้นะครับ
นี่มา
ขอบคุณที่ซื้อยามาให้นะครับ
งั้นก็ขอบคุณที่พี่เช็ดตัวเราไปถึงเช้าด้วยดิ นี่เรารู้สึกยังไงกับไอ้น้องเด๋อกันแน่วะ
ผมถามจริงนะ พี่คิดอะไรกับโซ่ปะเนี่ย
มึงจะบ้าเหรอก็ น้องเด๋อนะเว้ย กูว่าแบบนี้นะ
เขาชอบมึงชัวร์
ไม่หรอก
กูว่ามึงต้องสนใจเรื่องนั้นกูว่าตอนเนี้ย มึงรู้สึกไงวะ
เก็บความรู้สึกได้เก่งนะ ขาดอยู่อย่างเดียว
อะไร
ลืมเก็บสีหน้า
โซ่รู้แล้วใช่ไหมว่าพี่คิดไงกับโซ่
พี่ก็คิดว่าโซ่เป็นเด็กเด๋อไงครับ
เด๋อด้วย ดื้อด้วย เนี่ยดูดิหลบตาด้วยเนี่ย หืม
ก็โซ่
ถ้าโซ่ไม่พูดอ่ะ พี่ขอจูบนะ
พี่อย่าแกล้งโซ่ดิครับ
พี่ไม่ได้แกล้ง ก็พี่ชอบ
พี่ที
โซ่ โซ่ยังไม่ต้องชอบพี่ตอนนี้ก็ได้นะ แต่ อย่าหนีพี่ไปไหนเลยได้ไหม หืม อย่าหนีความรู้สึกพี่ที่มีให้เราคนเดียวเลยนะ หืม
แมตช์หน้ากูรอเจอมึงอยู่นะไอ้เพื่อนรัก
เล่นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
มึงอะเล่นเฮียอะไร มึงเล่นอย่างนี้จะชนะได้ไงวะ
นี่จะเล่นเพื่อทีม หรือจะเล่นเพื่อตัวเองอย่าแข่งเลย ไปเป็นสตรีมเมอร์เหอะนอกจาก skill ปากขั้นเทพทีเกมเมอร์ก็ไม่มีดีอะไรแล้วนะตอนนี้
ไม่ว่าผลจะเป็นยังไง พี่ทีก็เป็น MVP ของโซ่นะครับ
เดี๋ยวโซ่จะคอยฮิวพี่ทีเอง แซนด์วิชแฮมชีสสูตรลับของโซ่ ชีสเยิ้มๆ ช่วยบวกพลังฟื้นฟู 50%ส่วนอีก 50%รอโซ่กลับมาฮิวให้พี่ทีนะครับ
เฮ้ยจะได้นี่ว่ะโคตร BS Brother ดีว่ะ
มึงอย่าลืมนะเว้ยว่าพวกเราเล่นเกมนี้เพราะอะไรอะ
การแข่งขันรอบ final ระหว่างทีมแชมป์เก่า ราชันไร้พ่ายอย่าง Blue Viper และอดีตทีมท้ายตาราง BS Brothers กำลังเริ่มขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม
ไม่เอาไม่ง่วง
ขอบคุณนะ โซ่คือ sup โนหนึ่งของพี่เลย
พี่ทีก็คือที่สุดของโซ่เลยครับ
เล่นเกมกับปะโซ แต่เกมที่พี่จะให้เล่นน่ะปุ่มสตาร์ทมันอยู่ตรงนี้ดิ
พี่ธีนี่หมกมุ่นเหมือนกันนะครับ
ไม่แกล้งแล้วก็ได้ เฮ้ย
พวกเราคีซุยบราเธอร์
น่ารักมาก ขอเสียงดังๆอีกครั้งครับให้กับซอโซ่ล่ามธี Be My Player Two
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องๆ เชิญตรงนี้เลย มาฮะแหมแค่ trailer ก็น่าดูแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะ พี่หมอกมันก็คือเกี่ยวกับเรื่องเกมเนาะ
ใช่ครับ e-sport ผมว่าแหมเห็นภาพอย่างนี้ทุกคนก็รู้จักอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าเป็นเกมอะไรผมว่าหลายๆท่านที่นี่ต้องเล่นอยู่แน่ๆเลย
เกมอะไรครับ
ROV ครับผม
เอาวีครับ
มันพิเศษตรงนี้แหละใช่ไหม
ถูกต้องครับผม
เล่าหน่อยเรื่องย่อเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างครับ
ถามผมเหรอครับ
ใช่ครับ
ก็เป็นเรื่องของแบบว่ากลุ่มเกมเมอร์เกมหนึ่งที่อยากจะลงการแข่งขัน แต่ว่าขาดสมาชิกไปคนหนึ่ง
เออ
ซึ่ง
แต่เราก็ได้มาแล้ว
โอเค
ได้มาเป็นที่เรียบร้อย แล้วเป็นไงการเตรียมตัวนี้โหดไหมฮะสำหรับบทนี้ก็คือต้องซ้อมเล่นเกม
ซ้อมกันอย่างยาวนานเลยครับ
แม็กกี้ เหรอ
ถูกต้องครับ
เป็นเรื่องใหม่ของเราสองคนมากไหม
โอ้เรื่องใหม่อะเรื่องเกมไม่ถนัดครับ
ครับ
แน่ใจเหรอ
บาสว่าไง
ซ้อมมาเป็น10 ปีแล้วครับ
นี
<laughs> เหมือนรู้ว่าจะได้รับบทนี้เลย
่
เอาจริงเลยผมเอาจริงเลยกับเกมครับ
เอาจริงเลย เยี่ยมมากเยี่ยมมากอ่ะอยากให้ตัวแทนได้ฝากเรื่องนี้ครับไม่อยากให้พลาดกัน
ครับก็ฝากซอโซ่ล่ามธี Be My Player 2 ด้วยนะครับทาง WeTV ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับและนี่คือเหล่านักแสดงครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งด้วย
ครับ
ซอโซ่ล่ามธี Be My Player 2 ครับเชิญพักผ่อนด้านซ้ายเลยนะขอบคุณน้องๆครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
จริงๆ มีความพิเศษของเรื่องเมื่อกี้อีกนิดหนึ่ง
ครับผม
นะครับ เพราะว่าเราได้มีการร่วมงานกับทั้งเมื่อกี้เราร่วมงานกับ ROV คือกับทาง Garena Thailand นะครับมา
อ่าฮะอ่าฮะ
join activity ด้วยกัน
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือเราได้ร่วมงานกับทาง Sony Music Publishing ครับ
ครับ
เพื่อสร้างเพลงประกอบซีรีส์เพลงเรื่องของเรื่องนี้เลยนะครับ ซึ่ง จะนำเสนอโดย Proxy ครับ นะครับซึ่งจะเป็นการร่วมมือ อีกครั้งหนึ่งที่น่าจะสร้างปรากฏการณ์ให้กับซีรีส์เรื่องนี้ได้นะครับ โดยการที่เราร่วมมือกับพันธมิตรหลายๆหลาย ๆ เจ้ามาเพื่อให้สร้างความบันเทิงเต็มที่กับผู้ชมของเราครับ
รอฟังเลยนะฮะ user มากมายรอฟังกันอยู่นะฮะ Proxy ใช่ไหมฮะเมื่อสักครู่นี้
Proxy ครับ
เอาล่ะเติมเต็มให้เรื่องนี้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นไปอีกนะฮะ